แต่ละคืน คุณเอาอะไรใส่ไว้ในหัว ตอนเข้านอน
ลืมอะไรนะ
present พรุ่งนี้ แต่ถ้าเละอ่ะ
ถ้ารอดก็ลูก
ชี้ชะตา
ลืม
ถ้าเละพรุ่งนี้ ลืมอะไรเปล่า เน่าแน่แน่
ชี้ชะตาเลยนะ
ไม่คิด
เด็กน้อยได้ยินเรื่องราวกล่าวขานมานาน หากใครได้จับหิ่งห้อยมาเก็บเอาไว้ใต้หมอน นอนคืนนั้นจะฝันดี จะฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันแสนสวยงาม หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างไสวัยไปถึงต้นลำพู สว่างไสวัย เด็กน้อยแอบออกมา ไล่คว้าแสงน้อยมาดู ใส่ไว้ในกล่องงามรู้ ซ่อนไว้ใต้หมอนแล้วนอนคอยฝันดี ตื่นเช้าพอได้ลืมตา
เป็นไงลูกเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม
มองเห็นคุณยาย
โอ้แล้วเมื่อคืนเอาอะไรไปใส่ไว้ใต้หมอนหรือเปล่า
มาแกล้งถามว่าเจออะไร สนุกแค่ไหนที่ฝัน
ทำไมมันไม่มีแสงเลยครับคุณยาย
โอ้ ยมันน่าสงสารออกนะลูกเนาะวันหลังอย่าไปจับมันมานะลูกนะ
อือฮึ
เอาไปปล่อยดีไหมลูก
ดีครับ
น่าสงสารออกนะเนี่ยดูสิโห
หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างไสวัยไปถึงต้นลำพู สว่างไสวัย เด็กน้อยถือกล่องออกมา เปิดฟ้าแล้วแง้มมองดู นอนน้อยในกล่องงามรู้ก็เปล่งแสงสุขใสบินไปรวมกัน
จำไว้นะลูก เวลานอนน่ะ ไม่ต้องเอาอะไรไปใส่ในหัว
เด็กน้อยนอนหลับสบายอมยิ้มละไม ใต้หมอนไม่มีกล่องอะไร ไม่มีสิ่งใดๆถูกขัง
ที่สุดแล้วเราอาจต้องการเพียงที่สักแห่งที่จะหลับตานอนได้อย่างไร้ความกังวล นี่คือแนวคิดในการสร้างบ้านของเรามาตลอด ห้าสิบ ปี หลับฝันดีนะครับ บ้านจากสัมมากร